ยังสงสัยนะครับว่า เอ้ย พวกนายห้างนะเขาคืออะไรกัน เขาเป็นใครกันนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซที่ชื่อว่า อี ยี่สิบสี่ Mall คืออะไร วันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับว่า วันนี้ มีแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซหรือตลาดออนไลน์ เขาขายลิขสิทธิ์ ให้คนมาซื้อเอาไปใช้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน โดยลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เขาขายแบบครั้งเดียวขาด เขาขายขาดนะครับ เราที่เราไม่ต้องไปจ้างคนทำระบบ ไม่ต้องไปจ้างคนทำแอปพลิเคชัน ไม่ต้องไปจ้างทำระบบเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องจ้างเลย เพียงแค่มาซื้อลิขสิทธิ์ไป แล้วก็นำลิขสิทธิ์นี้เอาไปใช้ทำมาหากิน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ อยู่ที่ฝีมือในการบริหารจัดการของแต่ละท่าน ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือ basic พื้นฐานเลย แล้วถามว่าแล้วรายได้หรือว่าผลประโยชน์เมื่อเราซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ย เราเอาเอาไปทำมาหากินเนี่ย เราได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่งนะครับ เราได้กำไรจากสินค้าและบริการทุกชิ้น ในแอปพลิเคชันห้างออนไลน์ อี ยี่สิบสี่ Mall ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราได้ละ อันที่สองนะครับ เรามีสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์ก็คือขยายสาขา วันนี้อย่างที่ผมทำอยู่นะครับ ผมกำลังขยายสาขากำลังขยายแฟรนไชส์ของตัวผมเอง ดีไหมฮะ ปกติแล้วอย่างเช่นตัว Microsoft นะครับ เวลาเขาขายลิขสิทธิ์แล้วทางบริษัทเขาจะเป็นคนขายแต่เพียงผู้เดียวนึกออกไหมฮะ แล้วเขาขายไปทั่วโลก บิลเกตถึงรวย แต่วันนี้นะครับ เราผมนะเอาตัวผมเลยแล้วกัน ผมมาขยายแฟรนไชส์นะครับ ผมซื้อลิขสิทธิ์มาเสร็จ ผมก็มาขายลิขสิทธิ์ต่อ เปิดแฟรนไชส์ต่อ ผมสามารถเปิดแฟรนไชส์แบบนี้นะครับ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ไปได้ทั่วโลกนะฮะค่อยเจาะตลาดต่างประเทศไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสวีเดน นอร์เวย์ ฝรั่งเศสนะครับ อินโดนีเซีย ตุรกีนะครับ อ่า ญี่ปุ่น เกาหลี อเมริกา อังกฤษนะฮะ ผมก็จะค่อยๆทำของผมไปเรื่อยๆ เมื่อผมขายลิขสิทธิ์ออกไปต่างประเทศแล้วนะครับ ชาวต่างชาติเขาก็จะเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน โดยที่เขาไม่ต้องทำระบบเองเหมือนกัน เขาจะสามารถซื้อสินค้าไทย ขายสินค้าไทยไปยังต่างประเทศในประเทศที่เขาอยู่ได้นะครับ ทุกท่านนะครับ เป็นสินค้าเป็นเกษตรก็ดี สินค้าเป็นโอท็อปวิสาหกิจชุมชนก็ดี สามารถเอาเข้ามาในห้างออนไลน์ของเราได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เราทำมาเราเป็นเจ้าของตลาดออนไลน์ เพียงว่า เราอยากช่วย ให้เกษตรกรสามารถกำหนดราคาขายได้ ไม่แต่ไม่ใช่ตั้งราคาเวอร์นะครับ ตั้งราคาที่เหมาะสมนะฮะ คำนวณต้นทุนกำไรออกมา สองนะครับ โรงแรมรีสอร์ทที่พักต่างๆนะครับ ชาวต่างชาติสามารถจองผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ โดยเจ้าของรีสอร์ทแต่ละท่านเสีย จี พี น้อยกว่าระบบแพลตฟอร์มที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็จิ้มลิงก์ในห้างแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ